ชมบรรยากาศสดๆที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับ วันนี้ ปิดการขายอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับที่ดิน1ไร่74ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านจานเหนือตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสเรานะครับ ดูแลและก็ทำการตลาดนะครับ จนถึงวันโอนในวันนี้เลยนะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ต้องการที่ดินนะครับ ในทำเลดีๆ แบบนี้นะครับ เรายังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0638412188 นะครับ หรือว่า add ไลน์ ID มาพูดคุยกันได้นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ 0638412188 นะครับ เรายินดีให้ข้อมูลทางท่านผู้ชมนะครับ อย่างครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลแปลงที่ดินพิกัดราคานะครับ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามเพจแฟนเพจของเราด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องหลักของเรานะครับ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะครับ เรารวบรวมข้อมูลอสังหาดีๆนะครับ ในทำเลดีๆ ไว้ให้ทางท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ข้อมูลนะครับ อย่างครบถ้วนนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ อสังหาดีๆ ราคาถูกๆจากเราได้นะครับผมวันนี้นะครับหากน้องแหม่มนะครับตอบ ข้อมูลนะครับที่ดินนะครับล่าช้ายังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ติดภารกิจนะครับในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ1แปลงนะครับเนื้อที่1ไร่74ตารางวาติดคลองลำเชียงไกรนะครับ วันนี้ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ อาจจะตอบล่าช้าสักนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะทักไลน์แล้วก็ส่งข้อมูลสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากภารกิจตรงนี้แล้วเราก็จะตอบท่านผู้ชมได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับผมวันนี้ต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับ ในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ ให้เราทำการตลาดจนถึงวันโอนวันนี้นะครับ วันนี้ปิดการขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับที่ดินนะครับ แปลง1ไร่74ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้าน จานเหนือตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามรับชมนะครับ ข้อมูลที่ดินและอสังหาของเรานะครับผมวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวหากมีเวลา เหลือนะครับ เราก็จะไปถ่ายทำนะครับคลิปวิดีโอต่างๆ ให้ทางท่านผู้ชมได้รับชมเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแมมต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ